สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับฟินฟินซีรีส์ค่ะ ค่ะ คลิปนี้นะคะแอดก็จะมาสปอยซีรีส์คุณแฟนฝึกหัดที่รักค่ะ จะเป็น อี พี ที่ สิบสาม ถึง อี พี ที่ สิบห้า นะคะ ค่ะนางเอกนะคะก็ไม่สบายค่ะ เป็นไข้หวัด พระเอกนะคะก็เข้ามาดูแล้วก็บอกว่าจะไปต้มน้ำขิงมาให้ค่ะ นางเอกได้ยินเสียงเคาะประตูก็เลยเดินไปเปิดนะคะ พระรองค่ะ รู้ว่านางเอกไม่สบาย เขาก็เลยเอาซุปไก่มาให้ พระรองนะคะ เป่าซุปให้เย็นแล้วส่งให้นางเอกกินค่ะ นางเอกก็บอกว่าอร่อยมาก พระเอกนะคะเดินออกมาจากในครัว เรียกชื่อพระรองค่ะว่า เฉิงมู่ใช่ไหม นี่ก็ดึกมากแล้ว เซี่ยอยู่ต้องการพักผ่อน ถ้าอยากให้เธอหายเร็วๆก็กลับไปก่อน แล้วก็บอกว่าไม่ส่งนะ พอเฉิงมู่นะคะกลับไป นางเอกก็ถามพระเอกค่ะว่าคุณทำอะไร พระเอกผมก็แค่ แล้วกำลังจะเอามืออังหน้าผากนางเอกค่ะ นางเอกหลบออกนะคะ พระเอกก็เลยเอามือลงค่ะ คิดว่านางเอกไม่พอใจ แล้วกะว่าจะเดินไปค่ะ แต่ว่านางเอกนะคะ ก็ดึงมือพระเอกไว้ พระเอกค่ะก็สะดุดล้มลงนั่งบนโซฟานะคะ นางเอกก็ล้มลงมาค่ะ ปากประกบกันพอดี จูจุ๊บแบบไม่ได้ตั้งใจ นางเอกนะคะก็รีบดึงตัวออกทันทีค่ะ แต่พระเอกโน้มคอนางเอกลงมาจูบ อย่างดุเดือดเลือดพล่านอีกครั้งนะคะ นางเอกก็ผลักออกค่ะ แล้วก็บอก เดี๋ยวจะติดหวัดเอานะ พระเอกก็ไม่ฟังนะคะ ดึงนางเอกมาจูบอีกแบบหนักหน่วงกว่าเดิมค่ะ ตัดมาอีกวัน พระเอกก็เข้าโรงพยาบาล เพราะว่าติดหวัดจากนางเอกค่ะ แล้วก็มีนางเอกคอยดูแลอยู่ข้างๆนะคะ เพื่อนพระเอกก็มาเยี่ยมค่ะ แล้วก็แซวว่า หน้านี้ไม่น่าจะเป็นหวัดได้นะ ฉันได้ยินว่าก่อนหน้านี้เซี่ยอยู่เป็นหวัด อย่าบอกนะว่าพวกนายสองคน พระเอกก็เลยพยายามที่จะดึงหมอนออกมาเหมือนจะทุบเพื่อนค่ะ แต่เพื่อนก็รีบบอกฉันไปก็ได้ พระเอกหันมาบอกกับนางเอกนะคะว่าผมเวียนหัว นางเอกก็เลยลองเอามือสัมผัสที่หน้าผากดูแล้วก็พูดว่า คุณคงไม่ได้แกล้งทำตัวน่าสงสารหรอกนะ พระเอกผมน่าสงสารจริงๆนะ แล้วนางเอกค่ะก็เหมือนจะเอามือทุบพระเอกแต่เขาจับไว้ พ่อนะคะก็โทรมาหาเพื่อนนางเอกค่ะ เพื่อหลอกเอาที่อยู่ ป้านะคะซึ่งเป็นแม่ของลั่วลั่วค่ะ ก็มาหาพระเอกที่โรงพยาบาล ถามพระเอกค่ะว่าทำไมไม่เห็นลั่วลั่ว เธอรู้ไหมว่าหลานป่วย พระเอกก็เลยบอกให้นางเอกไปเอายามาให้หน่อย แล้วก็พูดกับป้าค่ะว่าจะไม่แต่งงานกับลั่วลั่ว แต่จะดูแลเธอเหมือนน้องสาว ก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้ปฏิเสธ เพราะว่ายังไม่เจอคนที่ชอบ แต่ตอนนี้เจอแล้ว จึงอยากคุยให้เข้าใจ นางเอกนะคะก็เดินเข้ามาพอดีค่ะ พระเอกก็พูดอีกว่าบุญคุณก็ส่วนบุญคุณ ความรักก็ส่วนความรักจะเอามาปนกันไม่ได้ แล้วก็จับแขนนางเอกไว้ค่ะ ป้านะคะก็มองหน้านางเอก ส่วนลั่วๆค่ะ ก็แอบฟังอยู่หน้าประตู นางได้ยินนะคะ ก็เกลียดนางเอกมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ พระเอกบอกกับนางเอกนะคะว่าที่เขาพูดคือความจริง เขาจริงจัง แม้นตาจะมองไม่เห็น แต่ใจผมมองเห็น อยากให้คุณให้โอกาสผมสักครั้ง ผมจะรักษาตาให้หายเพื่ออนาคตของคุณ นางเอกค่ะก็เลยบอกว่าฉันยังไม่ได้บอกจะคบกับคุณเลยนะ พระเอกก็รีบคว้านางเอกมากอดไว้ค่ะ แต่พยาบาลเดินเข้ามาพอดี นางเอกก็เลยรีบลุกขึ้นค่ะ พอพยาบาลบอกอาการไม่ค่อยดี จะต้องฉีดยา พระเอกนะคะก็มีอาการกลัวเข็มขึ้นมาทันทีค่ะ แล้วก็ดูลุกลี้ลุกลนเหมือนเด็กสามขวบ จนนางเอกนะคะต้องจับไว้บอกเป็นเด็กดีนะ แล้วนางเอกก็ขำนะคะที่เห็นท่าทางเหมือนเด็กของพระเอกค่ะ หลิงเฉิงนะคะก็มาบอกเพื่อนนางเอกค่ะว่า ทั้งสองคนคบกันแล้ว ลั่วๆค่ะก็เอารายการที่นางเอกไปแข่งนะคะ ให้กับสำนักข่าวเพ่อมีแผนร้ายบางอย่าง แล้วก็มาบอกกับนางเอกค่ะว่าเพ่อรายการที่นางเอกไปแข่ง
หลินเจ๋อเยียน
กำลังจะโดนไล่ออกจากการเป็นกรรมการ นางเอกค่ะก็เลยบอกว่าคุณพูดเรื่องอะไร ลั่วๆก็บอกกับนางเอกนะคะว่า
เธอกับหลินเจ๋อเยียน
ยังไงก็ต้องแต่งงานกันอยู่แล้ว เพราะเป็นเรื่องของสองตระกูล แล้วก็บอกกับนางเอกค่ะว่าที่เธอทำไปก็เพื่อเงินไม่ใช่หรือ ถ้าไม่เช่นนั้นเธอจะไปแข่งทำอาหารทำไม นางเอกก็เลยบอกค่ะว่า ฉันหาเงินจากความสามารถของตัวเอง มันผิดนักเหรอ แล้วลั่วๆค่ะก็บอกกับนางเอกว่าการแข่งขันจัดขึ้นโดยบริษัทของพระเอก นางเอกก็เริ่มสงสัยค่ะว่าทำไมพระเอกไม่บอกเธอ เรื่องการจัดการแข่งขันทำอาหาร หรือว่าเขาไม่เชื่อใจเธอ แล้วนางเอกค่ะก็เอะใจที่รั่วๆรู้เรื่องวัตถุดิบอาหารในวันแข่งขัน ตัดมาที่พระเอกนะคะก็สงสัยว่าทำไมนางเอกไปนานมาก แล้วนางเอกก็โทรมาบอกว่าขอกลับไปก่อนค่ะ เพื่อนพระเอกก็เข้ามาหานะคะ แล้วก็บอกว่าเมื่อกี้มีศึกชิงนายแห่งวังหลังด้วย พระเอกก็ถามค่ะว่าเรื่องอะไร เพื่อนก็เลยเล่าว่าเห็นรั่วๆเดินออกไปแบบไม่ค่อยพอใจนัก พระเอกก็เลยโทรไปหารั่วๆนะคะ แล้วก็บอกว่ามีอะไรให้มาคุยกับเขา อย่าไปยุ่งกับคนที่ไม่ควรยุ่ง ไม่งั้นผมจะทำให้ตระกูลเฉิน รั่วๆนะคะกำลังจะหาข้ออ้างค่ะ พระเอกก็เลยตัดสายไปก่อน คนขับรถบอกกับพระเอกค่ะว่า รายการอาหารของเซี่ยอยู่ออกข่าวว่า วัตถุดิบที่เธอใช้ไม่ใช่ของที่ทางร้านจัดหาให้ ตอนนี้หลายๆคนก็กำลังสงสัยในความสามารถและก็ความยุติธรรมของการแข่งขันในครั้งนี้ นางเอกค่ะก็คิดว่าจะบอกกับพระเอกยังไงดี แล้วนางเอกค่ะก็เลยตัดสินใจว่าจะบอกทุกอย่างกับพระเอกดีกว่า พ่อที่มาตามหานางเอกนะคะ ก็มาเจอนางเอกค่ะ แล้วก็ขอเงิน นางเอกก็เอาเงินทั้งหมดที่มีให้พ่อนะคะ แต่พ่อก็บอกว่ามันไม่พอ แล้วก็พยายามจะดึงนางเอกไว้เพื่อขอเงินเพิ่มค่ะ แต่ว่าพระเอกนะคะก็เดินมาปัดมือพ่อออก แล้วก็บอกว่าอย่าแตะต้องเธอ ต้องการเงินเท่าไหร่ และพระเอกค่ะก็เอาบัตรเงินสดให้กับพ่อนางเอกนะคะ นางเอกก็เหมือนไม่อยากให้พ่อรับเงินนั้นค่ะ แต่พระเอกก็เลยตัดบทนะคะ บอกว่าเขาไม่ค่อยสบายกลับบ้านกันเถอะ ค่ะเรื่องราวก็มาจบลงตรงนี้นะคะ ใครที่ดูแล้วชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามค่ะ แล้วมาติดตาม อี พี ที่ สิบหกถึงสิบแปด ในคลิปต่อไปค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย